ไม่ต้องเก่งไปซะทุกเรื่อง แค่เลือกโฟกัสให้เป็นก็สำเร็จและรวยเร็วได้แล้วค่ะ วันนี้ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่อยากจะประสบความสำเร็จ แล้วอยากจะโฟกัสในเรื่องที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณจะต้องทำยังไงบ้าง พี่มีเคล็ดลับดีๆมาบอกค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ คุณจะต้องยิ้มสู้กับชีวิต ไม่ว่าวันนี้เราจะเจอเรื่องยากๆอะไร งานยุ่งยากแค่ไหน ชีวิตเราจะสับสนยังไง บางคนนะคะ เจอเรื่องแย่ๆจนไม่รู้ว่า วันนี้จะเริ่มต้นแก้จากจุดไหนดี ถ้าเรามานั่งเสียเวลา มานั่งบ่น มานั่งตีโพยตีพาย บอกจริงๆเลยว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรให้เราดีขึ้นเลย การยิ้มแบบขำๆ ว่าเราเนี่ยมาเจอเรื่องวุ่นวายแบบนี้ได้ยังไง แต่ก็ดีนะ นานๆเจอที แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนด้วยที่จะมีสิทธิ์เจอเรื่องแบบนี้ มันเป็นประสบการณ์ที่แสนจะวิเศษที่สุดในชีวิตของฉัน ที่มีแต่เราคนเดียวเท่านั้นแหละ ที่จะได้เล่าต่อให้ลูกหลานเราฟัง หลายๆคนถามว่า แล้วถ้ายิ้มเนี่ยพี่หญิงมันจะช่วยอะไรให้มันดีขึ้นมาได้จริงๆหรอ พี่หญิงอยากจะถามกลับไปว่า แล้วการที่เราร้องไห้ตีโพยตีพาย มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้เราดีขึ้นเหมือนกันไม่ใช่หรอ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มันเกิดเรื่องแย่ๆ ลองยิ้มสู้ดูค่ะ แล้วชีวิตของคุณจะมีความสุขทันที สอง อยากได้ประสบการณ์ ไม่ว่าจะประสบการณ์ด้านไหน ทุกๆประสบการณ์ต้องผ่านการลงมือด้วยตัวเองทั้งสิ้น เราอยากจะเรียนขับรถออนไลน์ เพราะไม่อยากที่จะไปออกถนนถามว่ามีโอกาสรอดไหม อยากจะเรียนว่ายน้ำออนไลน์ ก็ไม่น่าจะว่ายน้ำเป็น ทุกความสำเร็จต้องการทักษะที่ดีค่ะ ต้องอาศัยการลงมือทำ ต้องหาความรู้ แล้วลองทำดู เรียนรู้จากสิ่งที่เราทำค่ะ ปรับเปลี่ยนแก้ไข แล้วลงมือทำใหม่ สุดท้ายจะทำได้ จะทำสำเร็จเอง ทักษะนะคะ ต้องทำเราถึงจะได้เพราะจะซื้อขายทักษะเนี่ยมันไม่มีขาย ยิ่งทำยิ่งชำนาญ ยิ่งทำยิ่งเก่ง ดังนั้นอยากเก่งอะไรให้ลงมือทำ จำไว้เลยนะคะว่าอะไรที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าทักษะ คุณสามารถที่จะฝึกฝนได้ และข้อที่สามค่ะ ความสุขเราเลือกได้ ที่ชีวิตบางคนค่ะ มีแต่ความทุกข์ เพราะเราไม่เลือกที่จะอยู่กับความสุขหรือเปล่า บางคนบอกว่าเจอแต่เรื่องทุกข์ จะให้มีความสุขได้ยังไงพี่หญิงเราทุกข์เพราะเราเจอเรื่องทุกข์ หรือเราทุกข์เพราะเราคิดเกี่ยวกับเรื่องที่เราทุกข์ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องมานั่งวิเคราะห์ตัวเอง คนที่เรารักมากมาเสียชีวิต ถามว่าเราทุกข์ไหม ทุกข์ เราตกงาน เราทุกข์ไหม เราก็ทุกข์ แฟนเราทิ้งไปมีคนใหม่ เราก็ทุกข์ เพราะเรามัวแต่คิดเรื่องที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเจอเรื่องที่ทุกข์ใจ ให้คิดใหม่ค่ะว่าเราโชคดีแล้วที่ไม่เจอเรื่องหนักหนากว่านี้ก็ดีเท่าไหร่แล้ว ชีวิตที่เป็นทุกข์ ก็จะสามารถทำให้เรามีความสุขได้มากขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรารู้จักคิดชีวิตเราก็จะมีความสุขค่ะ ข้อสี่ จงลงทุนในความรู้ การลงทุนในความรู้นะคะ ยังไงคุณก็ไม่มีวันขาดทุน เพราะมันจะอยู่กับคุณไปตลอด ทรัพย์สินเงินทอง บางครั้งเนี่ยยังอาจจะโดนขโมยเอาไปได้ แต่ความรู้ที่มันมีติดตัวเราเนี่ย ใครก็ไม่สามารถแย่งชิงไปได้เลย ต่อให้มีคนมาลอกเลียนแบบ ต่อให้มีความรู้ที่ดี จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้ตลอด มันหาความรู้ใส่ตัวเข้าไว้ค่ะ มันจะกลายเป็นคนที่มีของ คนมีของอยู่ได้ คนมีของดีอยู่สบาย ใครมีของมีค่าและหายาก พี่หญิงบอกเลยนะว่าคุณจะแจ้งเกิดแล้วใครๆก็อยากได้คุณ ข้อที่ห้าค่ะ เสียใจได้ค่ะ เมื่อเราเจอเรื่องแย่ๆ แต่เราต้องบอกกับตัวเองว่าเราก็ต้องไปต่อให้ได้เหมือนกัน คนเราผิดหวังได้ ร้องไห้ได้ พอเราร้องไห้จนเราพอใจแล้วเนี่ย เราก็ยืนขึ้น แล้วยืนให้มั่นคงการร้องไห้การเสียใจเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เราค่ะ ทุกคนเกิดมาก็ต้องร้องไห้ แต่ต้องร้องเมื่อถึงเวลา อย่าร้องไห้แบบพร่ำเพรื่อ ร้องไห้กับคนหรือเหตุการณ์ที่มันมีคุณค่ากับชีวิตของเราเท่านั้น วันนี้นะคะที่คุณเสียน้ำตาเพื่อสิ่งนั้น คนเราต้องเกิดมาพร้อมกับการร้องไห้ มันจะแปลกอะไรที่จะต้องร้องไห้อีกหลายหนเพื่อพิสูจน์ว่าเราอะคือคนธรรมดาธรรมดา ทุกข์ก็ทนเจ็บ เจ็บเสร็จแล้วก็อย่าท้อ เดินต่อไปจนถึงเป้าหมายที่เราต้องการ และข้อที่หกค่ะ กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ให้ได้เสมอ ทำไม่ได้ก็ทำใหม่ซะ หลักการง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรซับซ้อน ขายไม่ได้ก็ขายใหม่ ทำไม่สำเร็จก็ทำใหม่ ยิงไม่เข้าเป้าก็ยิงใหม่ การทำอีกครั้งไม่ได้ยืนว่าต้องทำได้ แต่การทำไปเรื่อยๆ มีโอกาสเป็นไปได้ที่สุด แต่ถ้าการทำครั้งแรกไม่ได้ และไม่คิดจะทำอีก ยืนยันได้เลยว่าไม่มีวันที่เราจะทำได้ เพราะไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ทำ เสียใจที่ทำไม่ได้ ยังไม่น่าเสียดาย เท่ากับคำว่าไม่ได้ทำ ใครที่อยากจะประสบความสำเร็จ ลองเอาเคล็ดลับ หก ข้อที่พี่หญิงบอก ไปใช้ในชีวิตของคุณดูค่ะ แล้วพี่หญิงเชื่อว่าถ้าคุณปรับได้เปลี่ยนได้ สิ่งดีๆ มันก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณ อย่าให้ความคิดผิดๆกำหนดชะตาชีวิตของเรานะคะ จงปรับความคิดให้ถูก แล้วชีวิตของคุณจะถูกค่ะ เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ